เทียนหลวงนะครับวันนี้เจอกับเสือเพ่นนะวันนี้ร้อยสิบแปดลดไปปอนด์หนึ่งซ้อมอยู่เพชรยินดีไหม กี่วันรอบนี้
ก็ถ้าซ้อมมาก็นานนะครับ แต่ว่า จากไปแล้วก็ซ้อมสองอาทิตย์กว่าครับ
สองอาทิตย์กว่านะเราชกมวยตอนนี้รวม
ห้าสิบหกสิบครับ
ๆน้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าห้าหกครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
วันนี้ร้อยสิบแปดนะคุมไหมหรือว่ายังไง
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะแต่เวทที่ดีที่สุดของเราเวทไหน
ก็สิบเจ็ดสิบแปดครับขยับขึ้นมานิดนึงครับ
สิบหกนี่มันตึงอะนะล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้น็อกครับ
ที่ไหนที่
ราชดำเนิน
รับเนินวันนั้นแพ้ใคร
แพ้เพชรมงคลครับ
อ่าอ่ะวันนี้เรากลับมาเจอเสือเพ่นไม่เคยเจอนะ
ไม่เคย
อ่ะเราเห็นไหมเขาสไตล์ไง
ก็บูดูดันครับ
ของเรานี่ก็ประเภท
ครบเครื่องครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ฝากเชียร์ด้วยนะครับไฟต์นี้จะเอาชัยชนะให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับผมแนะนำตัวกันหน่อย
ครับผมเสือเพ่นเพชรนาคาครับ
วันนี้เจอกับเทียนหลวงกันนะเฮ้ยวันนี้เรามาสองคนดิมาครับหรือว่าซ้อมที่เดียวกันไหมซ้อมเด็กที่เดียวกันไหมอ๋อที่เดียวกันนะวันนี้เราเจอกับเทียนหลวงเคยเจอบ้างยัง
ครับผม ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบแปด
ใช่ครับ
มาพอดีเลย
ครับ
ซ้อมอยู่กับเพชรนาคาซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
ใช่ครับ สามเดือนครับ
สามเดือนนะ
ครับ
ช่วงหลังมันล่าสุดชกไว้เดือนไหนเนี่ย ตกล็อกเหรอ
ใช่ครับ
อ่าล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้น็อกเขาครับ
อ่าแล้วก็วันนี้กลับมาเจอกับเทียนหลวงนะเจอรุ่นน้องกันนะ
ครับ ครับ
เสียเปรียบรูปร่างด้วยเนี่ยเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบเจ็ด ยี่สิบห้า
เราฝีมือหรือว่ายังไงหรือว่าไง
มวยบูครับ
มวยบู๊เปิดเกมมานะ
ครับ
เอาละคนจังหวัด
คนกัมพูชาครับ
อ่ะฝากฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยครับมูจา
ก็ฝากชาวกัมพูชาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็ม ขอโชคดีครับอ่า